อายุยางเท่าไหร่แล้ว
อายุยางสิบเจ็ดปีค่ะ
ที่มันยังให้ผลผลิตที่ดีได้ใบเขียวมันขนาดนี้ต้นสมบูรณ์มากเกิดจากอะไรครับ
ใจตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้เลยค่ะ
เออใช้มากี่ปีแล้ว
ใจมาสองปีแล้วค่ะ
สองปีแล้วนะ
ค่ะ
สองปีที่แล้วนะคะมาผลผลิตแต่ละวันตกอยู่ในวันละสามร้อยกว่าบาท มาสองปีหลังนี้หลังหลังจากจ่ายผลิตภัณฑ์โฟทีนี้แต่ละวันตกอยู่ในวันละเก้าร้อยกว่าบาทค่ะ
จากสามร้อยเป็นเก้าร้อยสองปีที่ผ่านมาหมดโฟทีไปกี่กล่องแล้ว
สองกองค่ะ
สองกล่องเอง
ค่ะ
ประหยัดมากไหมฮะ
ประหยัดมากเลยค่ะ
สองปีที่ผ่านมาที่เราฉีดพ่นบำรุงลักษณะต้นลักษณะหน้ายางลักษณะใบเป็นไงบ้างครับ
ใบมันเกี้ยวนิ่มเลยค่ะหน้ายางนิ่มค่ะน้ำยางไหลไหลมากกว่าเดิมนะไหลไหลเร็วไหลมากเลยค่ะมากกว่าเดิมเยอะค่ะ
ซึ่งช่วงเวลานี้นะครับหลายๆสวนไม่ได้กรีดนะครับ
เขาปิดกรีดค่ะปิดติดหมดแต่ส่วนเรากรีดต่างทีค่ะ
อ่า อ้าวเดี๋ยวลองกรีดต้นนี้ดูครับว่าเป็นไงฮะอ่านะครับหน้านิ่มจริงไหม
ค่ะ
นะครับน้ำยางไหลดีจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับท่านผู้ชม นี่เปิดเปิดเปิดโอ้โห ยอดเยี่ยมเลยครับพี่สำรวยครับ
ค่ะ
ถามนิดนึงว่าแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
จ่ายต่อไปค่ะจนว่าโอนต้นเลยค่ะ
ถ้ามีคนมาบอกว่าโอ้ยไม่ดีหรอกอย่าไปใช้เชื่อเขาไหม
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อนะ
ค่ะ